ให้ดูความพังพินาศของร้านอาหารนะครับ <laughs> ทำไมร้านอาหารถึงต้องมีสินค้าเป็นของตัวเอง ต้องมีสินค้า อาจจะเป็นเปิดตะกร้าไว้ขายออนไลน์นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง อันนี้ร้านผมเองนะครับ มา <coughs> นั่งอยู่ในรถ ยังไม่ได้ลงไป เพราะว่า <coughs> จังหวะที่เรามาก็คือ ฝนมันตกพอดีนะครับ ลงไปตอนนี้ก็คือเปียกแล้วก็ เผื่อน้องน่าจะติดลูกค้า ก็เดี๋ยวให้สงสารน้องสงสารคนมารับ ทำไมแบรนด์ต้องมีสินค้าเป็นของตัวเอง ผมว่าวันหนึ่งอะ <coughs> เราไม่รู้เลยว่าลูกค้าหน้าร้านอะจะมาเยอะแค่ไหนนะครับ และที่สำคัญคือข้อเสียของร้านอาหาร ถึงแม้ว่าเราจะทำกระแสดังมากนะครับ มันไม่ได้เหมือนขายสินค้าออนไลน์ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าโอเค ถ้าตอนเนี้ยร้านเราตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ความเป็นไปได้มากสุดก็คือโอเคแหละ ลูกค้าอาจจะมาจากต่างจังหวัดบ้าง พื้นที่ใกล้เคียงบ้าง แต่เสร็จทีเนี้ยถ้ามันเป็นสินค้านะครับ โอเค ถ้าร้านเราชื่อร้าน A ร้าน A เขารู้อยู่แล้วพูดชื่อร้านเลยแล้วกัน ร้านเส้นสายอีสานเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าอันนี้ร้านเส้นสายอีสาน แต่ถ้าวันหนึ่งที่ร้านเส้นสายอีสานมีสินค้าเป็นของตัวเอง เขาก็อยากลอง เขาก็อยากเปิดใจนะครับ มันเปิดใจกันง่าย สมมุติว่าวันเนี้ยผมทำร้านอาหารอีสานใช่ไหม เขาอาจจะอยาก เอ๊ะ มันมีเมนูอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มีน้ำพริก มีปลาร้า มีอะไรอย่างเงี้ยเขาลองหน่อย เปิดใจหน่อย คนที่เขาอยู่ไกลๆ เขาสามารถซื้อได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นอีกช่องทาง โอ้ลูกค้าเริ่มมาสงสารลูกค้า มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้รายได้จากตรงนี้มากกว่าการขายหน้าร้าน รอลูกค้ามาหน้าร้านแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าลำพังลูกค้าหน้าร้านน่ะไม่เยอะมากนะครับ ก็จะมีพื้นที่ใกล้เคียงแถวๆนี้มาบ้าง แต่ถ้าเป็นตลาดออนไลน์นะครับ ถ้าวันหนึ่งที่เรามีสินค้าออนไลน์นะ ตลาดมันกว้างมาก ลูกค้าเราเป็นล้านคนเลย ทั่วประเทศเลยนะครับ มีโอกาสขาย มีโอกาสได้ยอดขาย จะอยู่รอดไม่รอดเนี่ย ผมว่าตัวสินค้าออนไลน์เนี่ยสำคัญมากๆ อย่าทำร้านอาหารอย่างเดียว แล้วมีแค่หน้าร้านอย่างเดียว เราต้องขยับขยายหาช่องทางรายได้อื่นด้วยนะครับ อันนี้คือเนี่ยเจอวิกฤตนะครับเนี่ย อย่างล่าสุดแผ่นดินไหวทำอะไรกันได้ กระทบหลาย ๆ ธุรกิจนะครับ อันนี้ก็กระทบ ทำไมถึงกระทบ จริง ๆ โซนที่มันไม่เปียกก็มี แต่หลัก ๆ ของเราก็จะเป็นซุ้มนะครับ ให้ทุกลูกค้าเนี่ยเสพบรรยากาศทุ่งนา ข้อดีก็คือเย็นสบาย ข้อเสียก็คือเนี่ยฝนตกมาปุ๊บมันสาด โอเคแหละเรามีม่านบังนู่นนั่นนี่ แต่มันก็รู้สึกแฉะ มันทำให้เสียบรรยากาศนะครับ เราก็คาดการณ์ได้ยาก โอเค อย่าลืมครับผมว่าการที่ร้านเนี่ย มีสินค้าแล้วก็มันจะเพิ่มโอกาสในการ โกยรายได้เข้ามาบริษัทโกยรายได้เข้ามาหน้าร้านของเรานะครับทำให้ร้านเป็นที่รู้จักอย่างน้อยเนี่ยเขายังไม่ได้มีโอกาสมากินหน้าร้านยังไม่ได้มีโอกาสมาทานหน้าร้านแต่เขาได้ลองสินค้าของเราแล้วนะครับเขากล้าที่จะเปิดใจแล้วผมว่าวันหนึ่งอ่ะเขาจะจำเราได้ว่าอ๋ออันเนี้ยเส้นสายแล้วถ้าเขามีโอกาสมาเนี่ย รับรองว่าเขาจัดเต็มแน่นอนเพราะเขาเชื่อใจไปแล้วถ้าสินค้าเราดีนะ โอ้สงสารน้องอะน้องก็ โอ้ย เลียวมากคลิป ผมชอบคลิปแบบโอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่า <coughs> ผมชอบคลิปแบบนี้แหละ รู้สึกว่ามันอัดง่ายนะครับแล้วเรา อัดปุ๊บเราคิดปุ๊บแล้วเราทำได้เลย ถ้าวันนี้เราคิดแล้วเราแบบจ้างคนตัดต่อสายตาผมอาจจะมอง ดูลูกค้าด้วยนะ <laughs> ผมดูลูกค้าดูน้องๆให้บริการด้วย มันไวผมว่ามันไวกว่าเราจะสมมุติว่าเราจ้างคนตัดต่อกว่าจะตัดต่อเสร็จกระแสมันก็ไม่มีแล้วมันเอาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอัดคลิปแบบนี้ดีนะผมว่าทุกคนว่ายังไงโอเคไหมหรือว่าอยากให้ผมแบบไปใส่สูทนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็อยู่ห้องสตูอะไรอย่างงี้ไหมกับแบบนี้อันไหนดี มาแชร์กันหน่อยครับว่าตอนนี้ทำธุรกิจอะไรกันบ้างแล้วมีสินค้าของตัวเองอยู่บนโลกออนไลน์ไหมยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลย Asavasin ครับ